สวัสดีครับ ผมจะมา present โปรแกรมนะครับผม เกี่ยวกับโปรแกรมที่ผมทำนะครับผมได้ใช้ C# นะครับผม ส่งอาจารย์นะครับ โปรแกรมที่ผมจะทำก็คือโปรแกรมวาดภาพวาดเขียนนะครับผมนี่คือโค้ดของมันนะครับ ผมจะมาอธิบายโค้ดนะครับผมว่าส่วนไหนใช้อย่างไรบ้างนะครับผม เริ่มจากตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับคือเอาไว้สร้างตัวรับค่า null นะครับผมนี่นะครับเอาไว้สร้างตัวรับค่า null นะครับผม มาอันต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับ อันนี้นะครับไว้ใช้สร้างปากกานะครับผม ใช้ Event Mouse นะครับผม นะครับ นี่นะครับสามารถคือตัวสร้างปากกานั่นเองครับใช้เขียนอะไรพวกนี้นะครับผม มาที่อันนี้นะครับ อันนี้คือการสร้างบัตรครับผมให้มันเขียนได้ครับเขียนออกมาเป็น สีตามที่เรานะครับผมตั้งค่าไว้นะครับขนาดของ ปากกาที่เราใช้วาดนะครับว่าเป็นแบบไหนขนาดไหนนะครับผม เอาไว้ใช้เขียนนั่นเอง นะครับ อันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ Color Dialog นะครับผม ก็คือผมเนี่ย สร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับจะทำให้ผมสามารถเลือกสีได้นะครับผม สามารถเลือกสีได้หลายสีครับแล้วก็สามารถ ไปกำหนดสีเองได้ด้วยครับผม มาที่ตัวนี้นะครับผม New True นะครับผม ใช้เคลียร์นะครับหน้ากระดาษทั้งหมดนะครับจากที่เราวาดอยู่เยอะๆเนี่ยเรากดไปทีเดียวเราจะขึ้นหน้ากระดาษใหม่ผมตั้งค่าจะใช้สีขาวนะครับ พอกดเข้าไปในปุ่ม New True เนี่ยครับผม สีขาวเนี่ยจะทำการทับค่าเข้าไปนะครับทับสีเดิมที่วาดเขียนเอาไว้นะครับผม นะครับ มาที่อันต่อไปนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คือใช้สร้าง background นะครับสามารถตั้งค่า background เป็นสีอะไรก็ได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้เองนะครับ กำหนดค่าสีได้เองนะครับอันนี้ไม่ใช่สำหรับว่าเบื่อพื้นหลังสีขาวนะครับผมอยากจะเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีอื่นนะครับ อยากจะให้คุณวาดบนพื้นหลังสีอื่นนั่นเองนะครับผม นะครับผมโค้ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เป็นกล่องตอบสนองที่เขียนขึ้นมานะเวลาออกโปรแกรมนั่นเองนะครับผม พวกนี้ก็จะเป็นพวก สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าวงกลมนะครับผมสร้างขึ้นมานะครับไว้สำหรับ ต้องการสร้างสี่เหลี่ยมลงไปในภาพวงกลมนะครับหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าไว้ในภาพนะครับผม ตัวโค้ดก็จะมีเท่านี้นะครับ มาเริ่มที่โปรแกรมกันดีกว่าครับผมโปรแกรมนะครับผม นี่คือหน้าตาของมันนะครับผม ตัวนี้คือหน้ากระดาษสีขาวที่ผมบอกนะครับผมใช้เขียนนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับใช้เปลี่ยนสีนะครับผม เป็นสีฟ้า นะครับ สีม่วง นะครับ สีเนื้ออะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถกำหนดค่าสีได้เองอย่างที่ผมพูดตะกี้นะครับผมก็คือกด define custom color นะครับ เลือกสีนะครับสมมติจะได้สีนี้ก็กด add to custom color นะครับผมกดโอเคนะครับ นี่ครับก็จะเป็นสีของเราเองครับส่วนตรงนี้นะครับในหัวข้อ pen tool นะครับคือ ขนาดปากกานะครับผมเอาใหญ่ประมาณไหนนะครับ ตามต้องการนะครับ มาที่ตัวนี้ครับ Canvas Color นะครับอันนี้คือ Background นั่นเองครับผม Background นะครับเลือกได้เองนะครับ สมมติอยากได้สีนี้นะครับเนี่ยให้ทำการทับสีลงไปเลยทั้งหมด ผมใช้รูปแบบแบบว่าพอ วาดเป็นสีอย่างนี้นะครับสีเนี้ยตั้ง background อย่างเงี้ยสีจะวางทับไปทั้งหน้าช่องที่ผม ตั้งค่าไว้นะครับประมาณนี้ นะครับ เราสามารถเลือกสีพื้นหลังได้เองครับก็เหมือนกับตรงหัวข้อ Pen Tool ตรงเลือกสีนะครับก็คือกด Define Custom Color นะครับ ก็เลือกสีครับสมมติอยากได้สีไหนก็กดไปนะครับ ครับผมแล้วกด Add to Custom Color นะครับแล้วกดโอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Draw Shape นะครับผม ตรง Square นะครับผมก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรง Rectangle เนี่ยก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับตรง Circle เนี่ยจะเป็นวงกลมนะครับตรง Shape Size นะครับเราสามารถเปลี่ยนไซส์ของ Square Rectangle Circle ได้ครับผมสมมติกด นี่นะครับ Shape Size 50 กดไปที่ Square กดทับเข้าไปนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดนี้ Circle ขนาดนี้นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ วางทับลงไปนะครับ สมมุติว่า เราเขียนนะครับผม เขียนเนี่ย เขียนเยอะๆ แล้วแบบเราต้องการจะแบบว่า เริ่มหน้าใหม่นะครับ คือแบบว่ามันเยอะเกินไปเรามานั่งแก้เองคงไม่ไหวนะครับ กดไปที่ไฟล์นะครับ กด New นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับ ผมจะใช้สีขาวในวางทับลงไปนะครับผม ครับ การใช้งานก็จะมีประมาณนี้แหละครับผม ส่วนตัวนี้กดไฟล์ก็กด exit นะครับผม จะขึ้นกล่องตอบสนองว่า do you want to exit นะครับผม กด yes นะครับ โปรแกรมจะทำการปิดตัวครับ การใช้งานการอธิบายโปรแกรมก็มีประมาณนี้นะครับ การอธิบาย ความหมายของโค้ดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผม ขอจบการนำเสนอโปรแกรมวาดภาพวาดเขียนแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ